เสียงล้อรถเบรกเอี๊ยดอ๊าดเบาๆหน้าบ้านไม้สองชั้น กลางสวนผลไม้ แป้ง หญิงสาววัย 20 ปลายๆ สะพายกระเป๋าเป้สีดำลงจากรถ ก่อนจะสูดลมหายใจลึก อากาศแบบนี้สิ ถึงเรียกว่ากลับบ้านจริงๆ เธอเดินเข้าไปในบ้านที่คุ้นเคยตั้งแต่เด็ก ยายทวดสมพิศนั่งอยู่บนเก้าอี้โยก พอเห็นหลานสาวก็ยิ้มตาหยี กลับมาเสียทีนะ ยายรออยู่ทุกวันเลย ก็งานเยอะนี่นา ยายยังแข็งแรงดีนี่ หายห่วงแล้ว ทั้งคู่พูดคุยกันเล็กน้อย ก่อนแป้งจะเดินสำรวจบ้าน หยุดอยู่ที่ห้องเก็บของด้านหลัง ซึ่งเต็มไปด้วยกลิ่นไม้เก่าๆ และฝุ่นจับแน่น กลางห้องมีหีบไม้เก่าใบหนึ่ง ที่เคยเห็นตอนเด็กๆตั้งอยู่เงียบๆ หีบนั่นคืออะไรหรือจ๊ะยาย ของเก่าเก็บตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ห้ามเปิดเด็ดขาด จำให้ดีนะ แป้งพยักหน้า แต่ในใจก็เต็มไปด้วยความอยากรู้ คืนนั้นฝนตกหนัก ฟ้าผ่าดังสนั่นจนบ้านสะเทือน ไฟดับทั้งหลัง แป้งคว้าไฟฉายมือถือ เดินไปหาผ้าห่มในห้องเก็บของอีกครั้ง พลันสายตาก็เหลือบไปเห็นหีบไม้ เธอลังเลอยู่ชั่วครู่ก่อนจะค่อยๆยื่นมือออกไปจับฝาหีบ ก็แค่ดูนิดเดียวไม่เป็นไรหรอกมั้ง เสียงกึกดังขึ้นเมื่อเธอเปิดฝาหีบ กลุ่มควันสีขาวลอยออกมาอย่างช้าๆเหมือนหมอก แป้งเบิกตากว้าง ก่อนจะรู้สึกหน้ามืดทรุดลงกับพื้น เสียงนกกาตีระฆังเช้าปลุกแป้งให้ลืมตาขึ้นอีกครั้ง แต่สิ่งที่เธอเห็นไม่ใช่เพดานบ้านยายทวด หากเป็นเพดานไม้แกะสลักแบบเรือนไทยเก่า เธอลุกขึ้นนั่งบนฟูก ผ้าห่มผืนหนัก กลิ่นหอมของดอกไม้ลอยอ่อนๆในอากาศ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย แป้งมองไปรอบห้อง เห็นเครื่องแต่งกายแปลกตาวางอยู่มุมห้อง ก่อนจะสะดุดกับกระจกเงาบานหนึ่งที่ตั้งอยู่ เธอเดินเข้าไปส่องดู แล้วเบิกตาโพลง เฮ้ย ใครวะเนี่ย ในกระจกสะท้อนภาพหญิงสาวในชุดไทย ผมยาวมวยสูง ใบหน้าคล้ายเธอแต่หวานกว่า ราวกับหลุดออกมาจากละครย้อนยุค นี่มันบ้าไปแล้ว ฉันฝันใช่ไหมเนี่ย ทันใดนั้นประตูไม้ถูกเปิดออก พร้อมเสียงตะโกนจากหญิงสาวในชุดแม่บ้านไทยโบราณ แม่หญิงแป้งคำ ท่านฟื้นแล้วหรือเจ้าคะ รีบเตรียมองค์เถิดเจ้าค่ะ วันนี้เป็นวันงานแต่ง อะไรนะ แต่ง แต่งอะไรกัน โอ้ย แม่หญิงยังไม่หายจากพิษไข้ดีหรือเจ้าคะ วันนี้ท่านต้องแต่งกับคุณชายกอบแก้ว ตามที่ผู้ใหญ่จัดแจงไว้ แป้งหลุดพรวดอย่างตกใจ ไม่ เดี๋ยว ฉันยังไม่พร้อม ฉันไม่รู้จักใครเลย และคุณชายอะไรนั่นคือใครกัน สาวใช้มองอย่างงุนงง แล้วรีบวิ่งออกไปตามคนอื่น แป้งกุมขมับ รู้สึกเหมือนโลกกำลังพลิกผัน โอเค แป้ง เธอไม่ได้บ้า เธอแค่อยู่ในความฝันที่เหมือนจริงมากๆใช่ไหม เสียงระฆังดังจากเรือนใหญ่ คล้ายประกาศเริ่มพิธีในเรือน เสียงคนเรือนเริ่มร้องเรียกกันให้วุ่น แม่หญิงแป้งคำ รีบเถิดเจ้าค่ะ เจ้าสาวต้องไปแต่งตัวแล้ว แป้งยืนอึ้งกลางห้อง เสื้อผ้าไทยงดงามถูกวางไว้ตรงหน้า เสียงฝีเท้าเร่งรีบใกล้เข้ามา พระเจ้า ฉันกำลังจะแต่งงานในยุคไหนกันเนี่ย เสียงฆ้องดังเป็นจังหวะ พร้อมกลิ่นธูปหอมฟุ้งทั่วเรือนไทย แป้งนั่งตัวแข็งอยู่หน้ากระจก ขณะม่านแก้วค่อยๆแต่งหน้าให้ด้วยมือที่สั่นนิดๆ แม่หญิง หน้าตาดูซีดนักเจ้าค่ะ ท่านยังไม่หายดีหรือ แป้งกลืนน้ำลาย ฝืนยิ้ม เออ ฉันก็ยังไม่ค่อยดีมาก คืนนี้ก็ต้องแต่งแล้วนะเจ้าคะ ท่านอย่าฝืนเลย พิธีรีตองก็จัดไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ม่านแก้ว ฟังฉันนะ ฉันไม่ใช่แม่หญิงอะไรนั่น ฉันไม่ใช่คนที่นี่ ฉันมาจากยุคอื่น ม่านแก้วชะงักมือทันที ดวงตากระพริบถี่ๆ ก่อนจะหัวเราะเบาๆ ท่านแม่หญิงนี่ชอบล้อบ่าวเล่นจริงๆนะเจ้าคะ ฉันพูดจริง แป้งย้ำเสียงหนัก ฉันชื่อแป้ง เป็นคนยุค 2025 ฉันไม่รู้จักคุณชายอะไรนั่น แล้วนี่มันอะไรกัน ทำไมฉันต้องแต่งงาน ม่านแก้วเงียบไปพักใหญ่ ก่อนจะพูดเสียงเบาลง บ่าวไม่เข้าใจว่า ยุค ที่ท่านพูดคืออะไร แต่ท่านฟื้นจากพิษไข้หนัก เพ้ออยู่นานนักเจ้าค่ะ อาจจะเป็นเพราะเหตุนี้หรือไม่ แป้งทิ้งตัวลงกับเบาะนั่ง สายตาเลื่อนลอย ทุกอย่างดูไม่จริง แต่มันก็เจ็บจริงหวาดกลัวจริง เสียงขลุ่ยพื้นบ้านลอยแว่วมาจากเรือนกลางพิธี ขบวนขันหมากกำลังมาถึง คุณชายกอบแก้วยืนในชุดไทยเต็มยศ สีหน้าเรียบสงบ เขามองไปยังเรือนฝ่ายหญิงด้วยสายตาลึกซึ้ง แต่ยากจะคาดเดา ในพิธี แป้งก้มหน้าแทบตลอดเวลา ขณะผู้ใหญ่ทำพิธีสู่ขอ ผูกข้อมือ และกล่าวคำอวยพร แม้เธอจะไม่เต็มใจ แต่ก็ไม่มีหนทางหลีกเลี่ยง เธอทำได้เพียงยืนทื่อให้ทุกอย่างผ่านไป เมื่อถึงยามค่ำ เรือนหอถูกจัดเตรียมเรียบร้อย กลิ่นดอกไม้ไทยอบอวล แป้งนั่งหันหน้าให้ประตู พลางกอดหมอนใบโตแน่น ประตูเปิดออกอย่างแผ่วเบา คุณชายกอบแก้วเดินเข้ามาเงียบๆ แล้วหยุดยืนห่างออกไป หากแม่หญิงยังไม่สบายใจ ข้าจะไม่นั่งใกล้ ท่านไม่ต้องเกรงใจฉันก็ได้ แป้งตอบเบาๆ เปล่า ไม่ใช่เพราะเกรงใจ แต่เพราะข้าเคารพใจของเจ้า แป้งชะงักไป หันมองชายหนุ่มตรงหน้า แววตาของเขานิ่ง สุภาพ และเต็มไปด้วยความสงบ ไม่เหมือนเจ้าบ่าวในฝัน แต่ก็ไม่ใช่ศัตรู ท่านไม่สงสัยหรือว่าทำไมฉันถึงแปลกแยกนัก ข้าสงสัย แล้วทำไมไม่ถาม เพราะหากเจ้าพร้อม เจ้าจะเล่าเองไม่ใช่หรือ แป้งนิ่งไป ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ คุณชายยิ้มบางๆ แล้วหันหลังกลับไปที่ประตู เจ้าพักเถิด คืนนี้ข้าจะนอนที่เรือนข้าง ค่ำคืนนั้น เสียงเงียบงันจนน่าหวั่นใจ แป้งนั่งอยู่ที่ชานเรือน มองท้องฟ้าที่ประดับด้วยดวงดาวนับพัน ดวงจันทร์เต็มดวงส่องสว่าง แต่หัวใจของเธอกลับมืดมน ยายทวด แป้งอยู่ที่ไหนกันแน่ น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงบนแก้มช้าๆ ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีทางกลับ มีเพียงเธอและชื่อใหม่ว่า แม่หญิงแป้งคำ เธอกอดเข่ามองฟ้าเงียบๆ ขอแค่ไม่โดดเดี่ยวตลอดไปก็พอแล้ว เช้าวันใหม่ แสงแดดส่องผ่านบานหน้าต่างไม้ ฉายลงบนใบหน้าแป้งที่ยังนอนกอดหมอนแน่น เธอลืมตาช้าๆ ถอนหายใจแรง เป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ เสียงเคาะประตูดังขึ้น พร้อมเสียงใสของม่านแก้ว แม่หญิงเจ้าคะ ได้เวลาแล้วเจ้าค่ะ ท่านแม่หญิงมณีรออยู่ที่เรือนกลาง แป้งสะดุ้งลุกขึ้น พึมพำกับตัวเอง นี่มันเช้าขนาดไหนกันเนี่ย เมื่อก่อนฉันยังไม่ทันตื่นเลย เธอเดินตามม่านแก้วออกไป ทั้งที่ยังงงๆ กับผ้าแถบที่พันหลุดพันหลวมอยู่ตลอดเวลา เรือนกลางเต็มไปด้วยเสียงครัว เสียงถาดกระเบื้อง เสียงคนใช้เดินไปมา แม่หญิงมณีนั่งอยู่หัวโต๊ะ ถือตะเกียบไม้เรียว ใบหน้าเคร่งขรึม เจ้าจะเดินงุ่มง่ามอย่างไร้สำรวมเช่นนี้ไม่ได้ ขออภัยเจ้าค่ะ แป้งก้มหน้าอย่างเจียมตัว เป็นสะใภ้ของเรือนนี้ ต้องมีสำรวม มีสง่า อย่าทำตัวประหนึ่งชาวบ้านไร้หัวนอนปลายเท้า แป้งได้แต่พยักหน้า หัวใจหดเล็กลงทุกที ระหว่างวัน แป้งถูกสั่งให้ไปเรียนตำน้ำพริกกับป้าสาย แม่ครัวประจำเรือน เธอจับสากอย่างงงๆ แล้วเผลออุทานว่า โอ๊ย หนักอะไรขนาดนี้ ไม่มีเครื่องปั่นบ้างหรือเนี่ย ป้าสายเลิกคิ้ว ปั่น ปั่นอะไรกันนะแม่หญิง ม่านแก้วต้องรีบหัวเราะกลบเกลื่อน แม่หญิงท่านเคยอยู่ต่างถิ่นเจ้าค่ะ พูดแปลกไปบ้าง อย่าถือสาเลยนะเจ้าคะ แป้งเริ่มเรียนรู้มากขึ้น พยายามปรับตัว ฝึกกราบ เดินช้าๆ เรียบร้อย พูดเจ้าคะเจ้าค่ะให้ชัดทุกคำ แต่ก็ยังมีจังหวะหลุดๆ ออกมาบ้าง เช่นหลุดร้องเพลงลูกทุ่งตอนตักน้ำ หรือเผลอทำหน้าขัดใจตอนนั่งพับเพียบทั้งวัน ม่านแก้วกลายเป็นเพื่อนสนิทที่สุดในเรือน คอยกระซิบบอกวิธีใช้คำโบราณ เช่น อย่าเผลอพูดว่าโอเค หรือห้ามบอกว่าอาหารแปลกๆ ต้องใช้คำว่ามิชิน วันหนึ่ง ขณะที่คนในเรือนบ่นเรื่องยาสระผมที่ใช้แล้วคัน แป้งจึงแอบคิดสูตรง่ายๆ จากสมุนไพรใกล้ตัว ลองใช้มะกรูดกับใบสะระแหน่ดูสิ ต้มให้ร้อนแล้วพักไว้จนเย็น ใช้ล้างผมได้เลย สะอาดดี แถมหอมด้วย คนงานหญิงลองทำตามแล้วกลับมาขอบคุณกันใหญ่ ข่าวแพร่ไปถึงแม่หญิงมณี เธอมองแป้งอย่างนิ่งๆ ก่อนเอ่ยว่า ครั้งหน้าเจ้าช่วยจำสูตรไว้ด้วย ข้าอยากให้คนเรือนใช้ด้วยกันให้ทั่ว แป้งถึงกับอึ้ง ตื้นตันในความไว้ใจเล็กๆ ที่เริ่มเกิดขึ้น รุ่งเช้า แป้งตื่นมาตักบาตรตามคำสั่งของแม่หญิงมณี เธอพยายามถือข้าวอย่างมั่นคง แต่ก็ยังเก้ๆ เกร็งๆ ยกขันผิด ยืนผิดจังหวะ เผลอพูดว่า ขอบคุณค่ะ ไปกับพระหนึ่งรอบ ม่านแก้วหัวเราะขำๆ ข้างหลัง แต่ก็แอบเตือนเบาๆ ต้องพูดว่าอนุโมทนาเจ้าค่ะ ไม่ใช่ขอบคุณ แป้งหัวเราะเขินๆ พลางปัดยุงที่บินตอมหน้า ตรงมุมหนึ่งของระเบียง คุณชายกอบแก้วยืนพิงเสามองแป้งอย่างเงียบๆ เขามองหญิงสาวในชุดไทยที่พยายามสุดใจ แม้จะไม่ถนัดอะไรเลยสักอย่าง ริมฝีปากของเขาแย้มยิ้มน้อยๆ ก่อนจะหันหลังกลับไปอย่างเงียบงัน ค่ำนั้น แป้งนั่งเขียนสูตรแชมพูลงสมุดใบเก่า พลางหันไปพูดกับม่านแก้ว ฉันไม่รู้หรอกว่าจะอยู่นานแค่ไหน แต่ถ้าต้องอยู่ ฉันอยากทำให้ดีที่สุด ม่านแก้วพยักหน้า ยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ไม่ว่าจะเป็นแม่หญิงจากที่ใด บ่าวก็เชื่อว่าแม่หญิงของเรือนนี้คือท่านจริงๆ เจ้าค่ะ เสียงฆ้องบอกยามบ่ายดังขึ้นในเรือนใหญ่ ม่านแก้วรีบวิ่งหน้าตื่นเข้ามาในเรือนนอนของแป้ง แม่หญิงเจ้าคะ ท่านแม่หญิงมณีให้เตรียมตัวด่วนเลยเจ้าค่ะ แขกบ้านแขกเมืองจะมาเยือน ใครเหรอ แป้งถาม พลางหันวับจากสมุนไพรที่กำลังบด แม่หญิงแก้วกัลยาเจ้าค่ะ ท่านเป็นหลานของเจ้าพระยา แถมยังเป็นอดีตคู่หมายของคุณชายกอบแก้ว หัวใจแป้งหล่นวูบ ไม่ใช่เพราะคำว่าแขก แต่เพราะคำว่าอดีตคู่หมาย แม่หญิงแก้วกัลยาเดินเยื้อนย่างเข้ามาในราวดอกไม้ที่รู้ว่าตนงาม เธอสวมผ้าไทยลายละเอียด หน้าตางามแบบสงบ คำพูดนิ่มนวล แต่สายตาแหลมคมจนน่าเย็นชา แป้งคำหรือเจ้าคะ ข้าได้ยินชื่อมานาน เพิ่งได้พบวันนี้ก็ชื่นใจนัก ขอบคุณเจ้าค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน แป้งตอบด้วยน้ำเสียงระวังตัว ท่านดูเรียบง่ายกว่าที่ข้าคิดไว้ แก้วกัลยาพูดพร้อมรอยยิ้มเจื่อยเยาะ คงเป็นเพราะเจ้าชอบชีวิตสบายๆกระมัง แป้งฝืนยิ้มตอบ ทั้งที่หัวใจเริ่มรู้สึกถึงลมเย็นๆที่พัดวูบในอก ช่วงบ่าย แป้งถูกขอให้ช่วยจัดสำรับพิเศษต้อนรับแขกสำคัญ ม่านแก้วช่วยหั่นผัก ส่วนแป้งกำลังปรุงน้ำพริกตามสูตรใหม่ จู่ๆเครื่องปรุงหายไปจากถาดครัว น้ำพริกที่เตรียมไว้ก็ถูกใส่เกลือมากเกินไป ใครแอบยุ่งกับของพวกนี้เนี่ย แป้งขมวดคิ้ว แม่หญิงคะ หรือมีใครตั้งใจ ม่านแก้วพูดเสียงเบา สำรับถูกยกขึ้นโต๊ะท่ามกลางสายตาหลายคู่ แป้งยืนลุ้นอย่างหวาดๆ แม่หญิงแก้วกัลยาชิมอาหารคำเดียวแล้ววางช้อน ยิ้มอย่างนุ่มนวล ช่างรสจัดดีจริงๆนะเจ้าคะ เหมือนชีวิตคู่ หากไม่พอดีก็เผ็ดร้อนเกินควร คำพูดนั้นแม้สุภาพแต่กลับมีดาบซ่อนอยู่ในน้ำเสียง แป้งนั่งนิ่ง ฝืนยิ้มแม้จะรู้สึกแปลบอยู่ในใจ คืนนั้นแป้งนั่งอยู่ริมระเบียง มองจันทร์บนฟ้า คำพูดของแก้วกัลยายังวนอยู่ในหัว ความรู้สึกไม่คู่ควรค่อยๆเกาะกินใจทีละน้อย เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังขึ้น คุณชายกอบแก้วปรากฏตัวที่หัวบันได ถือถ้วยน้ำขิงมาด้วย ยังไม่นอนหรือ ค่ะ แค่คิดอะไรนิดหน่อย มีเรื่องใดทำให้ไม่สบายใจหรือ แป้งชะงัก แต่ไม่ตอบตรงๆ เธอถามกลับแทน แม่หญิงแก้วกัลยาเคยสำคัญกับท่านมากใช่ไหมคะ กอบแก้วเงียบไป ก่อนตอบอย่างนุ่มนวล เคย แต่ความสำคัญในวันวานไม่เท่าความจริงในวันนี้ แป้งเงยมองเขา แววตาของชายหนุ่มเต็มไปด้วยความจริงใจ ไม่เร่งเร้าแต่แน่วแน่ ข้าเห็นเจ้าเหนื่อยเพื่อคนในเรือน เหนื่อยเพื่อปรับตัว ข้าอยากให้เจ้ารู้ว่าข้าเห็น หัวใจของแป้งถูกโอบไว้ด้วยคำพูดนั้น น้ำตาไหลช้าๆโดยไม่รู้ตัว คืนนั้นแป้งกลับเข้าห้องอย่างเงียบๆ นั่งลงบนเบาะพับข้างตะเกียง เธอเขียนบันทึกลงในสมุดเล่มเก่าๆที่เก็บไว้ใต้หมอน โลกนี้ไม่ใช่ของฉัน แต่ฉันจะทำให้ที่นี่ยอมรับฉันให้ได้ ฉันต้องอยู่ให้ได้ แม้จะไม่ใช่โลกของเรา เสียงไก่ขันยามเช้าปลุกให้แป้งลืมตาขึ้นพร้อมกับอารมณ์เบาสบาย เธอลุกจากที่นอนอย่างคล่องแคล่วกว่าครั้งก่อนๆ ม่านแก้วมองอย่างชื่นชม แม่หญิง เดี๋ยวนี้ตื่นก่อนบ่าวเสียอีกเจ้าค่ะ อยู่ๆ ก็เริ่มชินไปเองแหละ แป้งยิ้มบาง แถมวันนี้มีคลาสพิเศษ สอนชาวบ้านทำยาต้มหอมแก้หวัดด้วยนะ ใต้ต้นมะขามหลังเรือน แป้งกำลังอธิบายวิธีต้มสมุนไพรให้กลุ่มหญิงชาวบ้านอย่างตั้งใจ ใบมะกรูด ขิง และตะไคร้ถูกหั่นและแบ่งอย่างเรียบร้อยในถาด แค่ต้มน้ำให้เดือด ใส่พืชพวกนี้ลงไป แล้วสูดไอร้อนเข้าไปให้เต็มปอด แค่นี้ก็บรรเทาอาการคัดจมูกได้แล้วจ้ะ แม่หญิงนี่ช่างมีความรู้แปลกๆ นักนะเจ้าคะ แปลก แต่ได้ผลนะ แป้งยิ้มพร้อมเสียงหัวเราะรอบวง ระหว่างเดินกลับเรือน เสียงร้องโหยหวนดังมาจากกระท่อมคนงาน ม่านแก้ววิ่งหน้าตื่น แม่หญิง ลูกสาวนางขวัญกำลังจะคลอดลูก แต่หมอตำแยยังไม่มา แป้งรีบวิ่งตามโดยไม่ลังเล เมื่อไปถึง เห็นหญิงสาวหน้าซีด นอนตัวเกร็งด้วยความเจ็บปวด เตรียมน้ำสะอาด ผ้าขาว และขอมีดปลายแหลมลนไฟไว้ด้วย ทุกคนอึ้งกับคำสั่ง แม่หญิงมณีที่ตามมาทีหลังยืนมองอย่างประหลาดใจ แป้งจัดท่าคลอดใหม่ ใช้ผ้ารองแผ่นหลังหญิงสาว พลางให้กำลังด้วยเสียงมั่นใจ หายใจลึกๆ นะจ๊ะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เสียงร้องแหลมยาวแทรกด้วยเสียงเด็กร้องแว่วเบาๆ ความตึงเครียดคลี่คลายลง ทุกคนโล่งอก แม่หญิงมณียืนมองภาพตรงหน้า แววตาเปลี่ยนจากสงสัยเป็นครุ่นคิด บ่ายวันหนึ่ง คุณชายกอบแก้วมารับแป้งถึงหน้าเรือน วันนี้อากาศดี ข้าอยากพาเจ้าไปเดินชมทุ่ง แป้งยิ้มบาง พยักหน้า และก้าวเคียงข้างเขาออกไป ทุ่งนาเขียวขจี ลมพัดไอข้าวหอมตลบ เสียงนกร้องแว่วเหมือนทำนองกล่อมใจ ข้าเคยคิดว่าชีวิตข้าถูกกำหนดไว้หมดแล้ว กอบแก้วเอ่ยเบาๆ ต้องเป็นขุนนาง ต้องแต่งงาน ต้องมีลูกสืบตระกูล แล้วท่านอยากเป็นอะไรล่ะจ๊ะ ถ้าเลือกได้ ข้าอยากเป็นช่างไม้ ข้าชอบสร้าง ชอบลงมือ แต่ข้าไม่เคยกล้าบอกใคร จนเจ้าเข้ามา แป้งมองเขาอย่างอ่อนโยน ใจเธอเต้นแปลกๆ ฉันก็เคยฝันอยากทำสิ่งที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่บางทีเราอาจเข้าใจกันได้ แม้จะมาจากคนละโลก ฟ้าเริ่มครึ้มเมฆ กลิ่นฝนโชยมาก่อนเสียงแรกจะตกลงมาอย่างไม่ทันตั้งตัว ทั้งสองรีบวิ่งหลบเข้าศาลาไม้ใกล้ทุ่ง หัวเราะปนหอบ โชคดีมีที่หลบฝน แป้งหัวเราะ แต่ข้ากลับไม่รู้สึกอยากให้ฝนหยุดเลย เขาพูดพร้อมสบตาเธอแน่นิ่ง สายตานั้นไม่เร่งรัด ไม่หวือหวา แต่มั่นคง แป้งรู้สึกเหมือนโลกเงียบลง เหลือเพียงเสียงฝน และหัวใจเธอที่เต้นชัดเจน เธอก้มหน้าเบาๆ หลบสายตานั้น แต่ในใจกลับไม่อยากหลบอีกต่อไป บางทีที่นี่อาจไม่ใช่บ้านเก่าของฉัน แป้งคิดในใจ แต่ใจฉันเริ่มอยากอยู่ตรงนี้แล้วจริงๆ เช้าวันนั้น แป้งเดินถือสมุดบัญชีเรือนอย่างคล่องแคล่ว ต่างจากวันแรกที่ยังไม่รู้ว่าขมิ้นคืออะไร แม่หญิงมณีนั่งพิงหมอนในห้องนอนใหญ่ สีหน้าอ่อนแรงจากไข้ที่รุมเร้า เรือนนี้ต้องฝากเจ้าไว้สักพักนะแป้งคำ แป้งเงยหน้าขึ้นอย่างประหลาดใจ เจ้าค่ะ วันนี้ฉันไม่สบาย จะออกไปดูแลทุกเรื่องก็ไม่ไหวแล้ว เจ้าดูแลแทนข้าที น้ำเสียงนั้นไม่ได้เข้มงวดเหมือนก่อน แป้งยิ้มบางๆ ก้มศีรษะรับคำ หลายวันต่อมา แป้งจัดการทุกอย่างในเรือนได้อย่างลงตัว คนงามยิ้มแย้ม เด็กๆ วิ่งมาเล่นรอบตัวเธอ แม้แต่คุณลุงเคร่งขรึมในสวนก็เอ่ยชมเรื่องการเปลี่ยนตารางการรดน้ำต้นไม้ ม่านแก้วยิ้มกว้างทุกครั้งที่เห็นแม่หญิงเดินผ่าน บ่าวไม่เคยเห็นเรือนนี้มีเสียงหัวเราะมากขนาดนี้เลยเจ้าค่ะ แม่หญิงเปลี่ยนเรือนนี้ไปจริงๆ เปลี่ยนให้ดีขึ้นใช่ไหม แป้งถามติดตลก เจ้าค่ะ ดีขึ้นจนคนเรือนอยากให้แม่หญิงอยู่ไปนานๆ เลยด้วย แต่ในมุมมืดของเรือน แม่หญิงแก้วกัลยาก็ยังไม่ยอมพ่ายแพ้ ท่านป้ามิคิดหรือเจ้าคะ ว่าแม่หญิงแป้งคำดูเปลี่ยนแปลงไปมาก แก้วพูดกับแม่หญิงมณีในคืนหนึ่ง ข้าเห็นนางเปลี่ยน แต่เปลี่ยนไปในทางที่ดี หรือบางทีความดีอาจเป็นภาพลวง หากหัวใจไม่ใช่ของที่นี่ นางจะจากไปวันใดก็ยากจะรู้ แม่หญิงมณีเงียบงัน แต่สีหน้าเริ่มหวั่นไหว คืนนั้น แป้งยืนรดน้ำต้นไม้หน้าศาลพระภูมิ จู่ๆ เสียงฝีเท้าก็แว่วมาเบื้องหลัง เจ้าทำให้ข้ารู้จักความหมายของคำว่าบ้านอีกครั้ง เสียงนุ่มของคุณชายกอบแก้วเอ่ยขึ้น แป้งหันมาอย่างช้าๆ ยิ้มจางๆ บ้านที่ไม่มีใครเชื่อว่าเราเป็นคนของที่นี่เนี่ยนะ ข้าไม่สนใจว่าเจ้าจะมาจากที่ใด หรือเคยเป็นใคร ข้าเห็นเพียงหญิงหนึ่งที่ดูแลทุกคนด้วยใจ และทำให้ข้าหัวเราะได้ในวันที่เงียบที่สุด แป้งหัวเราะเบาๆ พลางก้มหน้าหลบสายตา แล้วถ้าวันหนึ่งฉันหายไป ท่านจะทำอย่างไร อย่าไป กอบแก้วพูดเรียบๆแต่หนักแน่น อยู่กับข้าอย่าหนีไปไหนอีก หัวใจแป้งสั่นไหว คำพูดของเขาไม่หวือหวา แต่กลับชัดเจนจนเธอหายใจไม่ทัน คืนนั้นแป้งเดินเข้าห้องนอนเงียบๆ ม่านแก้วหลับไปแล้ว มีเพียงเสียงจิ้งหรีดร้องระงม เธอนั่งลงข้างตะเกียง เป่าดับแสงแล้วนอนลงช้าๆ แต่หัวใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะคำพูดของเขา หรือเพราะบางอย่างในใจเธอกำลังเปลี่ยนไปอย่างถาวร ฉันเริ่มไม่อยากกลับบ้านเดิมแล้วจริงๆ หรือเปล่านะ สายลมเย็นยามค่ำพัดใบไม้ไหวแผ่ว เสียงกรอบแกรบของไม้เก่าทำให้แป้งชะงัก เธอเดินผ่านเรือนเก็บของที่เงียบเชียบ แต่จู่ๆก็มีบางอย่างดึงดูดสายตา หีบไม้ใบเดิมปรากฏอยู่กลางห้อง ทั้งที่มันเคยหายไปนานแล้ว เธอก้าวเข้าไปใกล้ ฝ่ามือสั่นเล็กน้อย เมื่อสัมผัสลงบนฝากล่องที่เย็นเฉียบ กลับมาแล้ว เจ้าจะทำให้ฉันทำยังไงกันแน่ คืนนั้น แป้งฝันถึงยายทวดสมพิศอีกครั้ง ในฝัน ยายทวดยืนอยู่กลางทุ่งมะลิ ลมพัดกลีบดอกไม้ปลิวไหว หนูควรกลับไปใช่ไหมจ๊ะ แป้งถามเสียงสั่น หลานรัก เจ้าไม่ต้องเลือกตามหัวใครทั้งนั้น จงเลือกสิ่งที่หัวใจเจ้าเรียกหา เมื่อแป้งตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ ก็รู้ทันทีว่าเธอมีเวลาแค่3 วันในการตัดสินใจ ม่านแก้วสังเกตว่าแป้งดูเงียบผิดปกติ จึงแอบตามไปยังเรือนเก็บของ และพบว่าเธอยืนอยู่ตรงหน้าหีบไม้ แม่หญิง นั่นมัน หีบที่ท่านเคยพูดถึงใช่หรือไม่เจ้าคะ แป้งหันมาช้าๆ ก่อนจะพยักหน้า ใช่ นั่นคือทางกลับของฉัน ม่านแก้วนิ่งงันไปอึดใจ ก่อนน้ำตาจะไหลลงมาเงียบๆ แล้วแม่หญิงจะจากพวกเราไปจริงๆ หรือเจ้าคะ แป้งรีบเข้าไปกอดเพื่อนสาวแน่น ฉันยังไม่รู้ ฉันแค่สับสนมาก ม่านแก้ว ฉันรักที่นี่ แต่ก็ยังผูกพันกับชีวิตเดิมของฉัน ถ้าแม่หญิงไป บ่าวจะไม่มีใครอีกแล้วนะเจ้าคะ ข้ารู้ว่าแม่หญิงมาจากที่ใดก็ช่าง แต่ใจข้าเรียกท่านว่าพี่ไปแล้วจริงๆ อีกมุมหนึ่ง คุณชายกอบแก้วนั่งอยู่เงียบๆในห้องของตน บนโต๊ะมีกรอบไม้เล็กๆ ที่เขาแกะสลักเองด้วยมือ ลวดลายพิกุลละเอียดอ่อน เขาตั้งใจจะให้แป้งในวันพระหน้า คืนสุดท้ายของวันแรก แป้งกลับมาที่เรือนเก็บของ สายตาจ้องไปที่หีบใบเดิม ร่างกายแข็งทื่อ หัวใจเหมือนถูกฉีกออกเป็นสองทาง กลับไป ฉันก็เหมือนได้ชีวิตเดิมคืน แต่ถ้าอยู่ หัวใจฉันอาจไม่เหงาอีกเลยก็ได้ เธอกัดปากแน่น น้ำตาคลอในดวงตา เงียบงันไม่มีคำตอบ ไม่มีใครบอกได้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง มีเพียงหัวใจของเธอที่กำลังร้องถามว่า ฉันควรเลือกอะไรจริงๆกันแน่ค่ำคืนสุดท้ายมาเยือน พร้อมสายลมเงียบงัน แป้งนั่งอยู่ในเรือนเล็กคนเดียว ข้างกายมีหีบไม้โบราณ ที่ดูเหมือนเรียกหาเธออยู่ทุกวินาที ม่านแก้วเข้ามานั่งข้างๆ ดวงตาแดงก่ำจากการร้องไห้ คืนนี้แล้วหรือเจ้าคะ แป้งพยักหน้าเบาๆ ถ้าจะกลับต้องเปิดหีบก่อนรุ่งสาง แล้วแม่หญิงตัดสินใจได้หรือยังเจ้าคะ แป้งไม่ตอบในทันที เธอเพียงแต่จับมือม่านแก้วไว้แน่น คืนนี้ฉันขอลาไปทุกคน แม่หญิงมณีนั่งร้อยมาลัยอยู่บนชานเรือน เงยหน้าขึ้นเมื่อเห็นแป้งเดินเข้ามา ข้ารู้ว่าเจ้ามีบางสิ่งในใจ แป้งนั่งลงข้างๆ รู้สึกถึงน้ำเสียงที่ต่างจากเดิม ไม่ใช่เสียงของคนที่เคยดุ แต่เป็นเสียงของผู้ใหญ่ที่อาทร หากวันหนึ่งเจ้าจากไป ข้าก็จะไม่รั้งไว้ เจ้าค่ะ แป้งพึมพำ กลั้นน้ำตาไม่อยู่ แต่ถ้าเจ้าอยู่ เรือนนี้จะมีเจ้าเป็นสะใภ้ผู้หนึ่งที่ข้ารักเหมือนลูก คำพูดนั้นราวกับฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้หัวใจแป้งแตกสลาย เธอโผเข้ากอดแม่หญิงมณีแน่น น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่ต้องปิดบัง ก่อนเที่ยงคืน แป้งกลับมายังเรือนเก็บของ ม่านแก้ววางผืนผ้าหอมที่เย็บด้วยมือของตัวเองลงในหีบเงียบๆ ของฝากจากยุคนี้ ถ้าแม่หญิงคิดถึงข้าเมื่อใด ก็เปิดดูได้เจ้าค่ะ แป้งกอดม่านแก้วไว้แน่น ไม่พูดอะไร เพราะไม่มีคำไหนมากพอ ในห้องส่วนตัว แป้งนั่งเขียนจดหมายด้วยมือสั่น หมึกไหลลงกระดาษโบราณ กลั่นจากใจที่ยังตัดสินใจไม่ได้ คุณชายกอบแก้ว หากพรุ่งนี้ข้าไม่ได้อยู่ตรงนี้ ขอให้ท่านรู้ว่า ข้าไม่เคยอยากหนีจากท่าน แต่หากข้าต้องกลับไป ก็เพราะข้าต้องกลับไปเป็นตัวของข้า ไม่ว่าชาติไหนกาลใด ข้าจะยังรักท่านเสมอ รุ่งเช้า แสงแรกของวันสาดเข้าทางหน้าต่าง คุณชายกอบแก้วเปิดประตูเรือนอย่างเร่งรีบ เขาได้ยินข่าวจากม่านแก้วว่าแป้งอาจไม่อยู่แล้ว แต่เมื่อผลักประตูออก สิ่งที่เขาเห็นคือ ร่างของหญิงสาวในชุดผ้าแถบเรียบๆ ยืนรออยู่ที่ชานเรือน แป้งยิ้มให้เขา ดวงตาแดงแต่แจ่มใส ข้ากลับไปไหนไม่ได้อีกแล้วเจ้าค่ะ เพราะเจ้ารักข้าหรือ หรือเพราะเจ้ารักที่นี่ ทั้งสองอย่าง แป้งตอบแน่น และเพราะข้าเลือกหัวใจของข้าเอง กอบแก้วก้าวเข้ามาใกล้ ยื่นกล่องไม้ใบเล็กๆ ที่แกะสลักด้วยมือของเขา ของขวัญที่ข้าตั้งใจจะให้ในวันที่เจ้าจะจากไป แต่ข้ากลับได้ให้มันในวันที่เจ้าตัดสินใจอยู่ แป้งเปิดกล่องออก พบกรอบไม้เล็กๆ แกะลายพิกุลบาน กลีบพิกุลหนึ่งร่วงลงเบาๆ จากต้นที่อยู่หน้าชาน เธอเงยหน้าขึ้นมองเขา แล้วทั้งคู่ก็ยิ้ม หลายปีต่อมา เสียงเด็กหญิงถามขึ้นในบ่ายวันหนึ่งใต้บ้านไม้ ยายทวดคะ เรื่องแม่หญิงจากยุคอื่นนี่จริงหรือเปล่า ยายทวดสมพิศยิ้มบางๆ ดวงตาเปล่งประกายคล้ายรู้อะไรมากกว่าที่พูด เรื่องนี้เขาเล่ากันมาตั้งแต่รุ่นย่ารุ่นยาย บางคนบอกว่าแม่หญิงนางนั้นกลับมาจากโลกอนาคต แต่กลับเลือกจะอยู่ในอดีต เพราะหัวใจนางอยู่ที่นี่แล้ว แล้วตอนจบเป็นยังไงจ๊ะ ไม่มีตอนจบหรอกลูก มีแต่ความรักที่ยังอยู่ต่างหาก ยายทวดยิ้ม หันไปมองกรอบไม้แกะสลักลายพิกุลเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ในห้อง กลีบพิกุลปลิวตกลงมาพื้นอย่างแผ่วเบา